สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมนาย ESK นะครับหรือ Earth Shaker นั่นเองครับในรายการ Earth Shaker นะ <laughs> ครับอยู่เกม Cry of Fear part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมจำเดี๋ยวนี้จำไม่ได้ละอัดต่อเนื่องนะครับผม อัดต่อเนื่องจำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้เล่นต่ออย่างเดียวครับลุยกันเลย นะครับผม นี่เราไปที่ Ronald Street นะครับ เพื่อที่จะไปเอาฟิวอีกหนึ่งอันนะครับ ได้ตอนนี้เราได้มาแล้วหนึ่งอันนะครับ เก็บมาแล้วนะฮะ เก็บมาแล้วแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เก็บมาถือว่าเก็บมาแล้วนะ เก็บมาแล้วอะหรือเปล่าวะ ดูก่อนว่าเก็บมายัง <laughs> คือคือไปดูก่อนว่าของที่เราได้มาเนี่ยมันแต่ทำไมมันผมไม่เข้าใจทำไมมันไม่อยู่ในนี่วะ มันไม่อยู่ใน inventory วะ นี่คือปัญหาครับ นี่คือปัญหาครับของเกมนี้ครับ ไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับ ของเกมนี้ครับทำมางงๆครับ แต่ว่าไปโทษเกมก็ไม่ได้ต้องโทษตัวเราเองนะครับ เราเล่นเราจะโทษเกมนะครับเหมือน นี่ไงเห็นปะแล้วไม่หยิบมาเว้ยโคตรควายอ่ะจริงปะควายมาก <laughs> นะครับ เอาอะไรออกดีวะ ปืนสั้นเหรอ เอ็ม สิบหก เหรอวะหรือเท่าไหร่วะเนี่ย มันต้องใช้อะครับ เฮ้ย เอาไงดีวะ ทิ้งอะไรไปดีวะโทรศัพท์มันต้องใช้อะ sniper ต้องใช้ เอาเอา เอ็ม สิบหก ออกดีไหมไม่ดีมั้งเจอศัตรูที่ว่าแบบไอ้นั่นอีกก็ อืม อยากใช้ M อะหาลูกยากครับ เอา M ออกแล้วกันคิดถูกคิดผิดก็ไม่รู้นะเอา M ออกแล้วกันครับผมผมไม่ผมโอเคเอา M ออกนะลาก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ก็ได้ เราเราค่อยเจอกันใหม่นะครับ M นะครับ เพราะว่าปืนเนี้ยเราเจอศัตรูเนี่ยที่ผมคิดไว้เนี่ยถ้าเราเจอไอ้ตัวที่ยิงได้เนี่ยพอเรายิงมันตายเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บกระสุนเขามาได้นะครับส่วน เอ็ม สิบหก เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอตอนไหนนะครับลูกกระสุนนะครับ save ก่อน เราไม่สามารถรู้เลยว่าเราจะเจอกระสุนได้อีกนะครับ มาเป็นแม็กอะโอ้โหแบบหายากมากนะครับ sniper ยังพอเจอครับตัวนี้มีแม็กเยอะมาก sniper ทิ้งไปนี่เสียดายแย่นะครับ ถือว่าถือปืนสั้นนี่นะดีที่สุดนะครับผมแต่พอเจอยักษ์ก็ต้องวิ่งเพ่นกันป่าราบแล้วนะครับ โอเคกลับกลับกลับ กลับ ทางนี้แหละชัวร์ ไปกันเลย ออกครับออก ถูกปะวะ โอเคถูก มั้ง โอเค โอเค ปั๊บ ปึ๊บโอเค โอโต้การ์เด้นโอเคทางนี้มั้ง ทางนี้ไปไหน เราต้องสังเกตป้ายด้วยนะครับ ไปดูก่อนทางนี้ครับ ว่าโรโนสตรีทอยู่ตรงไหน โอเค ที่นี่ที่ไหนครับ ถ้าเกิดตันนี่ชิบหายเลยครับเนี่ยต้องขึ้นทางบนไส้กรอกยังรู้เหมือนเดิมครับไส้กรอกไส้เดือน อะไรอย่างงี้นะครับ นี่ตันครับ โอเค ถ้าเกิดไม่ใช่นี่ต้องขึ้นทางบนแล้วครับถ้าเกิดตรงนี้ตัน คุ้นๆเหมือนจะตันนะ โอเคตันครับ ตันครับกลับครับ เศร้าอ่ะ โคตรเศร้าอ่ะจริง บอกตรงเลยนะ เกลียดมากอะทางแบบเนี้ย แบบ เดินลำบาก แบบโอ้โห เล่นเกมนี้ต้องทำใจครับ นะครับ เฮ้ยชิบหายละ อีกประตูนี้ว่าผิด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  ตรงนี้ยังพอจำได้ครับเนี่ยเออประตูนี้ โห ไปครับ ไปครับไปครับ ผิดประตูอีกทางนี้อีกโอ้โห ไม่ใช่เรื่องเลย ไปครับ ลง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 โอเค ขึ้นไป ปั๊บปั๊บปั๊บ ทางนี้โอเคไม่มีอะไรเคลียร์เคลียร์ เข้าทางนี้ ปั๊บวิ่งครับสปินปั๊บบ่อยๆครับ ปั๊บ ตอนนี้ซื้อคอมใหม่มายังไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ยโหรอฮาร์ดดิสก์นะครับเหลือฮาร์ดดิสก์อย่างเดียวนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวจะได้ cast เกมแบบแรงๆกันบ้างนะครับโอ้โหเล่นแต่เกมแนวนี้ เล่นแบบนี้มัน คอมมันก็ ยังไงอยากเล่นเกมแรงๆกับเขาบ้างนะครับผมโอ้โห อยากเล่นจริงๆนะเพื่อความอยากนะครับ เพื่อความมันนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ cast กันไปเรื่อยๆแล้วกัน channel ผม คงยังคงถ้าเกิด channel ผมยังคงอยู่นะครับ <laughs> ถ้ายังไม่โดนลบคลิปนี้ชิบหาย ยังถ้ายังไม่โดนลบคลิปนี่ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้อยู่นะครับ save ก่อน นะครับ โอเค ต่อครับต่อครับ ต่อครับ เราลองขึ้นทางบนดูนะ โรโนสตรีทโรโนสตรีท ผมว่าทางบนอะ ทางบนนี่แหละชัวร์ นะครับ โรโนสตรีท มันต้องใช้มันต้องเป็นลักทางแหละครับมันต้องสักทางแหละ ล็อก ไม่ใช่โอเค เปิดประตูอีครับเมื่อกี้แม่งเกมหลุดโอ้โหบอก fatal fatal error โอ้โหปวดใจเลยเมื่อกี้โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้เล่นซะแล้วครับโอ้โหประสบการณ์ประสบแบบมีคนประสบนั้นเยอะมากนะครับผมแต่มันก็ยังโอเคยังเล่นต่อไปได้นะครับ โอ้โหแบบปวดใจเลยเมื่อกี้ โอ้โหแบบใจหายใจคว่ำหมดนะครับเนี่ย Visible Garden โอเคเปิดประตูไปครับ อย่าหลุดนะอย่าหลุดอย่าหลุดโอเค โอเค จะเจอยักษ์ไหมตรงนี้ นี่ผมอยู่ที่ไหนครับ ช่วยบอกผมที โอเค โรโนสตรีท โอเคครับ เราต้องเดิน ไปทางนี้ครับ โรโนสตรีท เราจะได้เจอโรโนสตรีทแล้วนะครับ โรโนสตรีททางไหนวะ คงจะไม่เจอยักษ์นะ เจอนี่ชิบหายครับเนี่ย ยักษ์เนี่ยชิบหายแล้วครับเนี่ย โอเค ในสวนนะตอนนี้ มากลับทางเก่าเลยนะเนี่ย จริง บอกตรงๆนะครับ ว้าว ว้าวยักษ์ไม่เอากลับ ตรงนี้มียักษ์ <laughs> กลับก่อน <laughs> อย่าพึ่งมันอาจจะไม่ใช่ทางนั้นก็ได้ ลุ้นนี่ลุ้น โอ้โห ใจเย็นใจเย็น โรโนสตรีท ลองเข้าทางนี้ดูนะครับ โอเค ลองเข้าทางนี้ดู โรโนสตรีท นี่เราขึ้นมาโดดดาดฟ้า มันไม่น่าจะใช่มั้ง เพราะว่ามันไม่ใช่แล้วหรอมั้ง โอเค ขึ้นมาก่อน เปิดดูครับ โอเค แล้วเปิด save ปาร์คลูป ไม่น่าจะใช่แล้วแหละ ผมว่า ถึงเราจะขึ้นมานะ แต่เราก็ ตรงนี้มันก็ที่เดิมนะครับ เราอยู่บนนี้เราไม่ได้แปลว่าเราจะมาอยู่ใน แล้วเราสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาทางเดิม โอเค ผมวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์จากวิดีโอนะครับ โอเค เราลง เราลงครับ ไม่ใช่ทางนี้แล้วล่ะ นะครับ ขึ้นมาตรงนี้มันไม่ใช่ใช่อะ ที่ผมขึ้นมานะ มัน มันต้องลงแล้วล่ะ มันไม่ใช่ครับ ลงครับ โอเค กี้เรามาจากปาร์คไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวเรา เราต้องลอง ไปดูแผนที่ใหม่ครับ เกมนี้มันต้องดูบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันทุกอย่างมันยากครับ ทุกอย่างมันสมจริงเกินไปครับ แผนที่ก็สมจริงครับ แบบเราต้องดูเองอะ ต้องทำอะไรให้เป็นเองนะครับ ต้องดูเอง มันไม่ใช่แผนที่เหมือน จี พี เอส อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ นี่เรามาตรงนี้แล้วนะครับ เราต้องเดินนี่ เข้านี่ โรโนสตรีท ตรงนี้เลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป๊ะเลยครับ ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บกลับหลังเหรอ โอ้โห โรโนสตรีท มีสองที่ครับ มันทางนี้เหรอ ปึ๊บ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  นี่อะดิ โรโนสตรีท ทางนี้ไม่ใช่เหรอวะ นี่ดิ ใช่ไหมเดินปุ๊บกลับ แต่ทำไมมันไม่ใช่อ่ะ งงครับงงงงมากงงจริง งงมากครับ ไม่ใช่อะครับเนี่ย อย่าหลุดอย่าหลุดครับอย่าหลุดโอเค ทุกครั้งที่ของการโหลดเปิดประตูนี่ภาวนาไม่อยากให้หลุดนะครับหลุดนี่ขี้แตกชิบหาย โลโนสตรีท ตรงนี้เจอยักษ์ครับ อ้าว ชิบหายเปิดไม่ได้หรอ มีอะไรอ๋อตรงนี้ ถ้าผมน้อยผิดเนี่ยน่าจะมีอะไร เอ่อไม้น่าจะตอกอยู่ครับ ลองเปิดทางนี้ดู ประตูนี้ครับ แต่ประตูนี้ล่ะ ไม่มีโอเค เตรียมเพ่นยักษ์ครับเตรียมหนียักษ์นะครับ โอเคเตรียมหนียักษ์ครับ โอเคครับเจอแล้ว หนีครับหนีครับ โอเค เราจะจะเจอยักษ์อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่แหละมั้งน่าจะเป็นโรนัลสตรีทนะครับ เดี๋ยวผมต้องหนียักษ์ก่อน นะครับ ตัวนี้เปิดได้ปะ โอเคไม่ได้เฮ้ยมันมาเอามันเดินหนีมันไม่สนใจผมเลย โอเคมันมาแล้ว โอเคยักษ์มาแล้ว รีบไปดีกว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหใจเย็นเพื่อนใจเย็น อย่างนี้ก็มีด้วย อือ สอง สาม สี่ห้าโอเคห้าครั้งครับ ห้าครั้งพร้อมกันเข้าทางนี้ครับ โอเคเปิดประตู ตันโอเคมันมาไม่ได้ครับมันมาไม่ได้ครับโอเค โอเค มันเข้าไม่ได้โอเคครับมันเข้าไม่ได้ เมื่อมันเข้าไม่ได้เนี่ยเรา เอื้อ อย่าพึ่งอย่าพึ่งแอะ เงียบ ทางเดิมครับ โอเค มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กครับเปลี่ยนแม็ก สวย โอเคเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เปิดไม่ได้โอเคยักษ์มาแล้วครับยักษ์กำลังมาครับวิ่งหนีดีกว่าครับวิ่งหนีครับ เยี่ยม อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดครับอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุดอย่าหลุดโอเค ขอบคุณพระสวรรค์ครับ ที่นี่มันที่ไหนที่ไหนคือที่นี่นะครับ โอ้โหที่ไหนวะโรโนสตรีท บอกข้าพเจ้าที นะครับ ผมงงงวยมากเลย ทางไหนวะ ผมงงมวกเลยอะจริง มึนและงงครับ อ๋อตรงนี้มียักษ์ไงจำได้ เออ โหกลับทางเก่าชัดๆนรกชัดๆทางเนี้ย save ก่อนดีกว่า save ก่อนดีกว่าครับ โอเค save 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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกอย่าครับอย่าอย่าไม่แต่จะคิดครับไม่ได้แดกหรอกครับ โอเค ปั๊บ save ที่ไหน พอนพอพเพนสตันโรดโอ้โห โอเคเดี๋ยวเรามาต่อ part หน้าครับผมค้างไว้ที่เดิมนะผมสวัสดีครับฝันดีครับจุ๊บๆบ๊ายบาย